สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับวิชาเสริมทักษะภาษาไทยกันในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องมารยาทในการเขียนค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหากันนั้น คุณครูมีรูปภาพให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ ดูกันเลยรูปแรกค่ะ รูปของเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังวาดภาพ ใช้สีขีดเขียนภาพที่กำแพงบ้านของตัวเองนะคะ รูปนี้เด็กๆคิดเห็นอย่างไรกันคะ นักเรียนเก็บคำตอบไว้ในใจแล้วดูรูปต่อไปเลยค่ะ รูปต่อไปนะคะเป็นกำแพงบ้านนะคะ เหมือนพวกวัยรุ่นเนาะเอาสีมาพ่นกำแพงบ้านนะคะ บางทีมีคำหยาบด้วยก็มีเนาะ อันนี้พ่นสวยงามไหมคะ เด็กๆเห็นแล้วชอบไหม หรืออย่างไรเก็บไว้ในใจอีกแล้ว ดูรูปต่อไปเลยค่ะ ในรูปต่อมานะคะ ก็แทบจะมองไม่ออกเลยว่ามันคืออะไร เพราะเขียนอะไรไว้เต็มเลยนี่ก็คือโต๊ะเรียนของนักเรียนนะคะ เป็นตัวอย่างเนาะ <laughs> มันไม่ใช่ของโรงเรียนเรานะคะ แต่ว่าเด็กๆคิดเห็นอย่างไรกับการที่โต๊ะเรียนของเราเป็นแบบนี้นะคะ มีเขียนบอกรักกัน มีเขียนว่ากัน ค่ะ ในการเขียนนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะเขียนตรงไหน เขียนอย่างไรก็ได้ มันมีหลักของการเขียนนะคะ ให้เด็กๆปฏิบัติตามให้ถูกต้อง และจากการที่ดูรูปภาพที่ผ่านมาเด็กๆก็น่าจะสังเกตเห็นแล้วนะคะว่าเป็นการเขียนถูกต้องหรือไม่ถูกต้องคะ ไม่ถูกต้องนะคะ และการเขียนบนกำแพง ไปเขียนกำแพงบ้านคนอื่นไม่ได้เลยนะคะ ตำรวจจับได้เลยนะ เพราะว่าทำให้บ้านเมืองสกปรกเลอะเทอะ เด็กๆคนไหนเคยเขียนบ้างไหมคะ โอเคเก่งมากค่ะ ไม่มีเลยสำหรับการเขียนนะคะ เป็นการถ่ายทอดความคิดของผู้เขียนสู่ผู้อ่าน เป็นทักษะซึ่งต้องการการฝึกฝนให้มีความถูกต้องเหมาะสมน่าอ่าน หรือมีศิลปะในการใช้ภาษาเขียนให้อ่านง่าย เข้าใจได้ชัดเจน โดยต้องคำนึงถึงมารยาทในการเขียนด้วยนะคะ และสำหรับมารยาทในการเขียนนั้นนะคะ ก็มีหลักปฏิบัติดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 เขียนสะกดคำให้ถูกต้องตรงตามความหมาย วางรูปสระวรรณยุกต์ให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เช่นคำนี้นะคะคำว่า วิขาวว้ามาก ที่สะดุนะคะ อันนี้เป็นการวางสระและวรรณยุกต์ไม่ตรงตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาลองวางใหม่นะคะ ก็จะเป็นคำว่า หิวข้าวมากที่สุด เป็นอย่างไรบ้างคะ ถ้าเด็กๆวางสระวางวรรณยุกต์ไม่ตรงเขียนหนังสือไม่ถูกต้อง อ่านรู้เรื่องไหมคะ ไม่รู้เรื่องจับใจความไม่ได้เลยเนาะ มารยาทในการเขียนข้อที่2นะคะ คือเว้นวรรคตอนให้ถูกต้อง เพื่อไม่ให้ความหมายผิดเพี้ยนไป ค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ตรวจทานความถูกต้อง ให้เลียบลอยที่สุด แล้วจะทำให้งาน มังสมบูรณ์ มาก ยิ่ง ขึ้น ไป อีก นะจ๊ะ <laughs> อันนี้คือตัวอย่างของการเขียนที่ไม่ถูกต้องนะคะ ในการขึ้นบรรทัดใหม่เด็กๆจะต้องเขียนคำให้มันอยู่ในบรรทัดเดียวกันนะคะ และในส่วนของการเว้นวรรคเด็กๆจะต้องเว้นวรรคให้ถูกต้องด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียบเรียงใหม่เป็นคำว่า ตรวจทานความถูกต้องให้เรียบร้อยที่สุด แล้วจะทำให้งานสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นไปอีกนะจ๊ะ มารยาทในการเขียนข้อต่อมานะคะ เขียนให้สะอาด เป็นระเบียบ ตัวอักษรสวยงามค่ะ ดังเช่นตัวอย่างนี้ ถูกต้องไหมคะเด็กๆ โอ้ย ส่งงานแบบนี้คุณครูเป็นลมเลยนะคะ เด็กๆคะเขียนหนังสือ หัวกลมตัวตรง ตัวบรรจง อย่าลืมเด็ดขาดนะคะ เขียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะคะ ต่อมามารยาทในการเขียนข้อที่ 4 ค่ะ ใช้คำสุภาพ ไม่เขียนล้อเลียนผู้อื่น หรือทำให้ผู้อื่นเสียหาย ในข้อนี้นี่สำคัญมากเลยนะคะ เราห้ามไปเขียนว่าใครเด็ดขาดนะคะ ต่อมาข้อที่ 5 ใช้ภาษาเขียนเหมาะสมกับเวลา สถานที่ และบุคคลค่ะ ดังตัวอย่างนี้นะคะ ก็จะมีภาษาพูด ซึ่งเราใช้พูดสื่อสารกัน แต่เวลาเรานำมาเขียนนั้นเราจะต้องเปลี่ยนเป็นภาษาเขียนนะคะ ต่อมาข้อที่ 6 ค่ะ ก็มีความสำคัญมากเลยนะคะ ในเรื่องของการตรวจทานความถูกต้องเหมาะสมเมื่อเขียนเสร็จแล้วค่ะ และต่อมาในข้อที่ 7 นะคะ ก็คือไม่ขีดเขียนในที่สาธารณะเช่น กำแพง ผนังห้อง โต๊ะเรียนนะคะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับในเรื่องมารยาทในการเขียน ก็มีหลักง่ายๆในการปฏิบัติอยู่ 7 ข้อด้วยกันนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกปฏิบัติกันดูนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็ไม่มีการบ้านใบงานให้นักเรียนทำ แต่จะมีการบ้านคือให้เด็กๆนะคะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปใช้ปฏิบัติในห้องเรียนให้ถูกต้องนะคะสำหรับในวันนี้ก็หมดเวลาลงเท่านี้ ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ